ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Samkok Reborn 3D เกมใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งถ้าใครชอบเล่นสามก๊กก็คงจะต้องชอบเกมประเภทนี้ หนึ่งนั้นก็คือผมเหมือนกัน <laughs> วันนี้ก็ ผมมาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับ เริ่มแรกผู้เล่นใหม่ แนะนำเลยสมมุติว่าคนที่เล่นใหม่แล้วอยากเล่นจ๊กก๊ก ผมคิดว่าต้องมีบางคนรู้สึกเหมือนผมว่า คือส่วนตัวผมอะไม่ว่าจะในประวัติศาสตร์จริง หรือว่าเกมสามก๊กทุกเกมที่เล่นมา หรือว่าอ่านหนังสือมาเนี่ย ผมจะชอบม้าเฉียวกับจูล่งเป็นอย่างมาก ซึ่งผมก็จะเล่นจ๊กก๊กตลอด คลิปเนี้ยสมมุติว่าใครที่ชอบเหมือนผมอะชอบจ๊กก๊กมากเลย หนึ่งในฮีโร่จ๊กก๊กที่ขาดไม่ได้เลย วันนี้ผมก็คือจะมารีวิวนั่นก็คือเล่าปี่หรือพี่ใหญ่ของเรา พี่ใหญ่แห่ง พี่น้องส่วนท้อ คือเล่าปี่เนี่ยนะ ผมมองว่าเป็นฮีโร่ที่คุ้ม ซึ่ง จะหาได้ก็คือเราเติมเงินครั้งแรกแพ็กเกจแรก 20 บาท เราจะได้ให้เลือกมา ซึ่งจะเลือกให้เป็นอันนี้คือผมเติมแล้วนะ มันเลยเป็นหน้านี้ คือสมมุติว่าคนที่เติม 20 บาทไปก็จะได้เลือกแม่ก๊ก แม่ก๊กในที่นี้ก็คือโจโฉ ซุนกวน เล่าปี่ ตั๋งโต๊ะ อะไรประมาณนี้ นี่คือแม่ก๊กของแต่ละก๊กวุยฮั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเติม 20 บาทแล้วสมมุติว่า คนที่ชอบเล่นจ๊กก๊กแบบผมเลือกเล่าปี่มาเนี่ย ผมจะมารีวิวเลยนะ ว่าเล่าปี่ ผมมองว่า เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างคุ้ม แล้วสมรรถภาพมันนี่คือโอเคเลย เล่าปี่ในเกมนี้เป็นสาย sup นะครับ สาย support จ๋าเลยอะใช้คำว่าจ๋าเลยอะ ผมเรียกมันว่าหมอแห่งก๊กแล้วกัน หมอแห่งจ๊กก๊ก ทีเนี้ย เรามาดู stat ต่างๆกัน เล่าปี่เป็นฮีโร่เกรด15 นะ ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคอยู่ เป็นอาชีพ support ก็คือฟื้นฟูแล้วก็คืนค่าเกรด ulti ให้กับ ฮีโร่ในทัพเรา คือว่า status เนี่ยผมมองว่า HP 180,000 เนี่ย อันนี้อยู่ที่ของด้วยนะ แต่ผมมองว่าแทงได้ไหม ไม่ถึงกับแทงได้ แต่ยืนได้ไหมก็พอยืนได้ งงไหม คือคุณอย่าเอามันไปแทงอะ แต่มันก็ไม่ตายง่ายมันแล้วกันอะ เอาประมาณเนี้ย คือยืนเอาเล่นยืนใส่แถวกลาง แถวล่าง อย่าไปยืนหน้าสุด ทีนี้ ทำไมผมถึงบอกว่าดี ก็คือเรามาดู skill ของมัน skill แรกคือรักษาใต้หล้านะครับ เป็น skill heal buff ล้าง debuff ทั้งหมดของฝ่ายตัวเองทุกคน และใน 3 วิต้านการควบคุม และในขณะเดียวกันฟื้นฟู HP ทุกคนจาก mage ATK ของเล่าปี่ 250% คือ ผมมองว่า skill เนี้ย เป็น skill heal ที่โคตรจะดีเลยนะ แล้วมันเป็น buff ที่แบบ เป็น skill พลิกเกมอะสำหรับผมคือผมเรียกว่าเป็น skill พลิกเกมเลยนะ อย่างเช่นฮอนเบฮามอสก็เป็นฮีโร่พลิกเกมถูกไหมต่อให้เราถูกเขานำอย่างเงี้ยเราก็สามารถพลิกเกมได้ skill นี้ผมว่าก็ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่า สมมุติว่าทัพเราโดนติด stat ติดเอฟเฟกต์ลดเกราะการโจมตีเบาลง เล่าปี่ skill นี้จะล้าง debuff ทั้งหมดออกไปเลยนะ เราโดน skill effect อยู่จะหายไปเลย และทันทีที่ลบปุ๊บใน 3 วินาทีจะต้านการควบคุมเอฟเฟกต์เนี่ยซ้ำอีก 3 วินาที โดนลบปุ๊บ จะโดนเสกใส่ จะโดนเสกเอฟเฟกต์ยัดใหม่ จะโดนลบเกราะอีกรอบ จะไม่ติดสถานะภายใน 3 วิ แล้วในขณะเดียวกันฟื้นฟู HP ของเพื่อนทุกคนในทัพเนี่ย จาก mage ATK ของเล่าปี่ 250% คือโคตรเยอะ mage ATK ของเล่าปี่คือ 16,755 นะครับ 250% นี่โคตรเยอะเลย แล้วเพิ่ม IG Damage ต่อเนื่อง 6 วิ 20% เนี่ยมันดีมากเลยนะ ดีเพราะ skill เนี่ย <laughs> ส่วน skill ที่ 2 ยุติธรรม มึงเป็นยุติธรรมจริงแหละ ในหนังสือมึงก็บอกแล้วแหละว่ามึงเป็นวีรบุรุษเจ้าน้ำตา <laughs> ซื่อสัตย์ ก็ต้องยุติธรรม คือว่า skill เนี้ยเป็น skill heal และ buff ครับ heal ให้กับสมาชิกที่เสีย HP มากที่สุด ฟื้นฟู HP จาก mage ATK ของเล่าปี่ 594% และในขณะเดียวกันฟื้นฟูค่าพิโรธของเขา 100 หน่วย นั่นก็คือ เป็น skill heal เดี่ยว heal ให้กับสมาชิกที่ HP น้อยที่สุดก็คืออย่างกวนอู อย่างน้องสองเนี่ย เลือดน้อย เยอะสุดในทีมมันก็จะล็อกไปที่ตัวนั้นนะ ล็อกไปที่กวนอูให้กวนอูเลือดน้อยสุด heal 594% นี่คือเกือบหมื่น แล้วในขณะเดียวกันฟื้นฟูในช่วงที่ heal อ่ะจะฟื้นฟูเกจ ulti ให้กวนอูอีก100หน่วย ก็คือ กวนอูเพิ่งใส่ ulti ไป พอเล่าปี่ใส่ skill นี้ให้กวนอู heal ให้กวนอูกวนอูสามารถใส่เกจ ulti ได้อีกรอบหนึ่งโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น แล้วคิดดูว่าถ้าสมมติว่าฮีโร่หลังๆ คือแบบหนักๆ damage หนักๆ ใส่กวนอูกวนอูตีเกือบแสนอย่างเงี้ย แล้ว damage แล้ว ulti 2ครั้งอ่ะหน้าสั่นเลยนะ คือมันเป็น skill ที่โอเคมาก ทีนี้มา skill ที่ 3 คือดาบคู่ skill นี้ผมมองว่าค่อนข้างปกติ เป็น skill damage เดียวที่เล่าปี่มี แล้วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คือผมให้มองข้ามเลย skill นี้อย่าไปซีเรียส ปล่อยไอดาบ 6 สาย ทุกไอดาบจะสร้าง damage แก่เป้าหมายที่โดน 96%ไม่แรงเท่าไหร่ ปล่อยดาบไป 6 แฉกแค่นั้นเอง ก็คือ 96% ของ damage ของ mage damage ใช่ไหม ของเล่าปี่ก็อยู่เนี่ย 16,000 แต่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ ผมมองว่ายังน้อย ทีนี้ skill สุดท้าย โอ้โห skill นี้แบบว่าสุดๆ แนะนำให้รีบทำ3ดาว ไม่ใช่ 3 ดาวดิ 2 ดาวแล้ว up ค่าตรงนี้ของมัน เพื่อให้ปลดล็อกพรสวรรค์ เราจะได้ skill นี้มา คือว่า skill เนี้ยนะ มันเป็น skill ที่แบบ ผมมองว่ากวนตีนอะ คือเมื่ออยู่ในสนามทุก 5 วิฟื้นฟูค่าพิโรธฝ่ายตัวเองทุกคน 20 หน่วย โอ้โห ทุก 5 วิ เล่าปี่จะ buff ค่าเกรด ulti ให้ทุกคนในทีมเรา 20 หน่วย ผ่านไปอีก 5 วิจะ buff ให้อีก 20 หน่วย ผ่านไป 5 วิ buff ให้อีก 20 หน่วย คือแบบใช้มันจะทำให้ ulti ในทีมเราอะใช้ได้บ่อยขึ้น เยอะมาก บ่อยขึ้นมากเลยนะ 20 หน่วย 5 ครั้ง100นะ ถ้ามันไม่ตายอะซึ่งถ้ามันไม่ตายมันก็จะ buff ให้เราอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆ โหดมาก ผมแนะนำให้เล่นเลยตัวเนี้ยสำหรับคนที่เล่นจ๊กก๊กขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับเล่าปี่หรือว่าพี่ใหญ่ของเรา ทีนี้ มาในเรื่องของ การอัพอะไรต่างๆ สมมุติว่าผมอยากทำให้มันแบบฮิวแรงๆ หรือเอาแบบเป็นตัวหลักเลย เพราะต่อไปภายภาคหน้าผมอาจจะเอากวนอูม้าเฉียว เตียวหุย หรือจู้ล่งมาลงอย่างเงี้ย เพราะผมจะเล่นก๊กนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็ต้องมีตัวฮิวไว้ตัวหนึ่ง ผมแนะนำว่าให้อัพพวกเนี้ยไว้นะ อัพให้มันจนกว่ามันจะขึ้นอย่างเงี้ย คือเราไปต่อไม่ได้อะ ให้มันตัน เพราะพวกเนี้ยจะบวกพรสวรรค์ อย่างเช่นอันเนี้ย เมด ATK 2370 นี่ฮิวแรงขึ้นมากเลยนะ เยอะมากๆ อย่างเช่นเป็นอย่างบางอันก็จะเป็น skill เนี่ยอย่างอันเนี้ยเบ้งเฮก เมื่อเราใส่ครบปุ๊บ จะได้ skill ขวานบินนี้มา ค่อนข้างสำคัญทำไว้อย่าให้ขาด 2 อัพเลเวล อันนี้ผมก็แนะนำให้อัพไว้นะ แต่ก็ไม่ต้องอัพตันก็ได้ แต่ก็อย่าให้ขาดมาก อย่างเช่นตัวละครเรามันตัน 35 อัพไว้สัก 32 33 เผื่อสมุดเนี่ย เราไปอัพอันอื่นตัวอื่น ให้มัน balance กัน แต่ก็แนะนำว่าอย่าให้ขาดเกิน 5 วิว 6 เวล อัพดาวนี่ผมแนะนำเลย อย่างเช่นอัพถึง 3 ดาวปุ๊บวิญญาณจกขั้น 2 ก็คือ skill นี้ โอ้โห ขั้น 2 มัน 20 หน่วยก็โหดแล้วนะ ขั้น 2 30 หน่วยนะ คือแบบว่า ulti ภาพ คือ โอ้โห 5 ตัว ulti ยับยับ ยังไม่รวมกับ ulti ปุ๊บติดเอฟเฟกต์อะไรอีกมั่งนะ ซึ่งอันนี้แนะนำเลย วิธีหาก็คือ ไปร้านค้าขุนพล เอาแต้มแดงไปแลก สุ่มจนกว่าจะเจอเศษเล่าปี่แล้วเราก็แลกมา 2ก็คือเกณฑ์เนี่ย2อันเนี้ยก็คือเกณฑ์มา แต่นี้ต้องเน้นดวง บางทีได้เศษน้อย แต่ถ้าเกิดได้ตัวฮีโร่มาเลยก็จะดี ก็จะได้เยอะ ซึ่ง1ช่องเนี่ยจะใช้ 25 ใบ อัพมันไว้ อัพให้ตัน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  เจาะจงไปเลยว่าเราจะหาเนี่ยเล่าปี่ แล้วก็เก็บค่านั่นไว้เพื่อไปแลกร้านค้าก็คือร้านนี้ สุ่มจนกว่าจะเจอ อย่างเงี้ยผมไม่เจอผมก็เลยไม่แลก ถ้าคนเจอแล้วอยากทำก็แลกไว้ แลกเก็บไว้ 20 อันนี่ก็คือเกือบ1ช่องนะ บางอันมา 40 เนี่ย เกือบ1ช่อง 1 ช่องนี่แหละ 40 เนี่ยก็คุ้ม เพราะว่ามันก็บวกเยอะอยู่ 1 ช่องบวก MK 675 โหเยอะนะ มหาศาล skill นี้พูดไปแล้ว คู่หูเนี่ย ถ้าเล่นจ๊กก๊กอะเราก็ต้องหานะ เพราะว่า คู่หูส่วนใหญ่ stat คู่หูของเล่าปี่จะเป็นเพิ่ม mage ATK กับ HP และป้องกันซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นเนี่ย บวกกับตันฮกเลือด 12% 3พี่น้องส่วนท้อเล่าปี่กวนอูเตียวหุย บวก HP บวก Def อย่างนี้ บวก mage ATK 10% 12% เนี่ยส่วนใหญ่บวกเยอะมาก บวก Def HP mage ATK ซึ่ง mage ATK จะเข้าไปในตัวเล่าปี่เลยคือจะทำให้มันฮิวแรงขึ้นเพราะค่าตรงเนี้ยมันเยอะอยู่แล้ว ทีนี้ผมแนะนำเลย ว่าตัวเนี้ย คุ้มสำหรับจ๊กก๊ก ถ้าใครจะเล่นจ๊กก๊กควรมีครับผม รับประกันความแซ่บเอาไป9เต็ม10ส่วนอาวุธก็ อัพไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เกมนี้มันออกแนวแบบดองทองอะไรปกติต้องใช้เวลา รีบไม่ได้ ถ้ารีบก็ต้องเติม <laughs> โอเค ส่วนการจัดทัพนะ ผมแนะนำว่าอย่าเอามันไปยืนแถวหน้า ยืนแถวกลาง แถวล่างได้ มันไม่ใช่แท้ง มันเป็นสายซับ นะครับ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละผู้เล่นกับ step ฮีโร่ของเขา ทีมของเขา ก็จะมามีประมาณนี้แหละสำหรับเล่าปี่ ซึ่งผมมองว่าคุ้มนะครับ 20 บาท เป็นขุนพลที่ work เลย โหดมาก ก็ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกด sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็ message มาหาผมได้เลย ผมยินดีทำให้ ถ้าสมมุติว่าผมเข้าใจนะ ต้องทำความเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าแบบไม่เข้าใจแล้วทำอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ